Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left.
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพอกับผมอีกคือครับน้าหนุ่มกบเซาะกราวครับมื้อนี้ก็สิพามาตีปลาคอพี่น้อง คือเก่านั่นล่ะ มาเทศเหยื่อตัวใหม่ครับพี่น้อง กบยางเซาะกราวรุ่น N1 นะพี่น้องฝากไว้น้ำเด้อกบตัวนี้ กะใส่ได้ผลงานดีครับพี่น้อง กะมากับหลอกตัวใหม่ครับ ประกบคู่กะ ชิมิโน DC พี่น้อง มึงหลอกตัวใหม่น้ำ ว่ามันเป็นยังไงโอเคบ่ปกติก็ใส่ได้ว่าพี่น้อง แต่ว่าทัสุล่ามันนี่ก็ล่องของชิมิโนมึงล่องเหรียญชิมิโนมึง กับสิมาหามึงคลิปละสิได้บ่ได้ก็ถามมึงครับพี่น้องฝากเป็นกำลังใจในการ เฮ็ดคลิปนั่นเด้อกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่ง กบนี่ก็มีอยู่5สีนะพี่น้อง มีสีเหลือง สีเหลืองสีชมพู สีเขียว สีส้ม สีน้ำเงิน มีทั้งหมด5สีครับพี่น้องมี2สปินครับใบ2สปิน มีทั้งหมด5สี มีทั้งหมด5สีใบ2สปินจันทร์ถึงศุกร์ ตามนั้นเลยพี่น้องเดี๋ยวไล่ห้างครับพี่น้องเราเอามามึงกันเลยมานี่สิได้คลิปบ่ ไปลุยกันเลย มีปลาช่อนครับพี่น้องกัดไม่โดนครับ กัดไม่ถือกัดบ่ถือ กัดบ่ถือครับพี่น้อง สีส้มครับ กัดตรงนี้นะ อยู่แล้วพี่น้องอยู่แล้ว ก็เป็นหมายเดิมนะพี่น้องหมายเดิมที่ตีได้ เมื่ออาทิตย์ก่อนนะ ดูเหยื่อซะก่อนครับ สีส้มครับ สีส้มนะพี่น้องตัวนี้ กบยางเซาะกราว N1 สวยงามพี่น้องสวยงาม นะพี่น้อง กบยางเซาะกราว N1 ครับ หลอกไหมพี่น้อง เจิมหลอกไหมครับ DC ครับ เจิมหลอกไหมมาเนี่ยเอามาเทศเหยื่อตัวใหม่ครับ กบยางเซาะกราว N1 ครับ ไม้นี่เคยได้มาแล้วครับตัวหนึ่งครับเป็น ปลาช่อนที่ว่ามันมีคลื่นปลาผสมพันธุ์กันมันบกัดมันนี่ก็เลยลองมาตีอีกมันมีตัวครับ กัดสีสมนะพี่น้องสีสมครับฝากไปด้วยครับเหยื่อครับกบ ยางเซาะกราว N1 ครับโอเคครับ สรุปว่าไม่มีครับพี่น้อง โดนแค่ตัวเดียว สรุปว่ามันมีตัวเดียวครับพี่น้อง ก็ มีอยู่ตัวเดียวพี่น้อง มีอยู่ตัวเดียวนะครับผมตีไปไล่ไม่แล้วบกัด เหยื่อที่ใช่ก็เป็น ไปสองกระปิ้นนะครับกบยางเซาะกราว N1 นี่ฉลองรอบตัวใหม่เลย ไปพี่น้อง ไปพี่น้อง เมื่อแล้ว ผมออกกามาครับมาเทศเนี่ยมึงหาคลิปให้พี่น้องมึงสักคลิปแล้วครับ ปลาคอที่ใดก็เบาครับพี่น้องกสิปล่อยแต่ว่าสิมาปล่อยบนคลองครับ ปล่อยอยู่นั่นน้ำมันน้อยครับนี่ครับ กัดกบยางซอกกราวนะพี่น้องกสิมาปล่อยคลองครับปล่อยนั่นน้ำมันน้อย เดี๋ยวมันสิตายเพราะว่าเขาเห็นให้หน้าครับ กะฝากไว้น้ำเด้อพี่น้องกบยาง N1 กบยางซอกกราว มีประมาณหาสีแล้วพี่น้องมีสี ใบสองสปินนะพี่น้องสองสปินนะ ใบโอลิมปิกกับใบใหม่ มีใบสองสปินเคาะมีเสียง มีสีเหลือง สีเหลืองสีชมพูสีเขียว สีส้ม สีน้ำเงินมีหาสีครับจันทร์ถึงศุกร์แหละ มีหาสี โอเคครับปลาผลงานไปน้ำพี่น้องเดี๋ยวปลาตัวนี้ปล่อยครับ ลูกแหไม่จำเป็นต้องแหเสมอไปนะพี่น้องเอ้ย
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left.
ไปแล้วครับ
The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left.
โปรดอย่าลืมกด subscribe แตะแตะโปรดอย่าลืมเก็บต้นตะไคร้
เฮ้ย ไม่เอาไม่เอาหาไอ้เขา
โอ้โห
เอาไปต้มปลาเลย
เก็บต้นตะไคร้นะ